ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับคดีเนี่ยครับก็เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบปรับนะครับคดีเนี่ยครับก็คือว่าจำเลยนะครับเขาเนี่ยก็ขับรถนะครับโดยประมาทนะครับเป็นเหตุนะครับให้ผู้ตายนะครับถึงแก่ความตายพนักงานสอบสวนนะครับเขาก็ได้รวบรวมสรุปสำนวนนะครับส่งฟ้องนะครับแต่ว่าคดีนี้นะครับทางพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยก็ได้รวบรวมสำนวนด้วยนะครับคดีนี้นะครับนอกจากจะประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับลงโทษนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 นะครับซึ่งข้อหาเนี่ยนะครับมีโทษจำคุกนะครับไม่เกิน10 ปีนะครับแล้วก็มีโทษปรับด้วยนะครับโทษปรับเนี่ยนะครับก็ไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับคดีนี้ครับก็ได้พนักงานอัยการนะครับท่านก็ได้สั่งฟ้องจำเลยนะครับในข้อหานะครับประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 แล้วก็ประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจนะครับก็ในมาตรา 390 นะครับแล้วจำเลยนะครับก็ยังมีความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 แล้วก็มาตรา 157 นะครับของพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับคดีนี้ครับพอขึ้นมาสู่ศาลนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่พนักงานสอบสวนนะครับท่านเนี่ยทำการเปรียบเทียบปรับจำเลยนะครับซึ่งจะถือได้หรือไม่นะครับว่าคดีอาญาเนี่ยเลิกกันนะครับเรามาดูนะครับว่าถ้าข้อเท็จจริงออกมาแบบนี้แล้วนะครับจำเลยเนี่ยมาต่อสู้คดีเลยนะครับเดี๋ยวศาลท่านเนี่ยจะใช้ดุลพินิจนะครับแล้วก็หลักกฎหมายเนี่ยในการวินิจฉัยเนี่ยเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงและคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับเราเนี่ยนะครับมาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 37 เนี่ยคดีนี้ครับศาลท่านหยิบยกขึ้นมาปรับใช้ในคดีนี้ด้วยนะครับมาตรา 37 ของปวิอาญาวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าคดีอาญาเลิกกันได้ดังต่อไปนี้นะครับอนุ1นะครับในคดีที่มีโทษปรับสถานเดียวเมื่อผู้กระทำความผิดยินยอมเสียค่าปรับในอัตราอย่างสูงนะครับสำหรับความผิดนั้นแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ก่อนศาลพิจารณานะครับอนุ2นะครับในคดีความผิดที่เป็นลหุโทษหรือความผิดที่มีอัตราโทษไม่สูงกว่าความผิดลหุโทษนะครับ หรือคดีอื่นที่มีโทษปรับสถานเดียวนะครับอย่างสูงเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทหรือความผิดต่อกฎหมายที่เกี่ยวกับภาษีอากรนะครับซึ่งมีโทษปรับอย่างสูงเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทนะครับเมื่อผู้ต้องหาเนี่ยชำระค่าปรับตามที่พนักงานสอบสวนได้เปรียบเทียบแล้วนะครับอนุ3นะครับในคดีความผิดที่เป็นลหุโทษหรือความผิดที่มีอัตราโทษไม่สูงกว่าความผิดลหุโทษนะครับหรือคดีที่มีโทษปรับสถานเดียวนะครับอย่างสูงเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทซึ่งเกิดในกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อผู้ต้องหาเนี่ยชำระค่าปรับตามที่นายตำรวจประจำท้องที่ตั้งแต่ตำแหน่งสารวัตรขึ้นไปนะครับหรือนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรผู้ทำการในตำแหน่งนั้นๆได้เปรียบเทียบแล้วนะครับอนุ4นะครับในคดีซึ่งเปรียบเทียบได้ตามกฎหมายอื่นนะครับเมื่อผู้ต้องหาได้ชำระค่าปรับตามคำเปรียบเทียบของพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วคดีเนี่ยครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา291นะครับมาตรา291เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน10ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทมาตรา390เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยยังหยิบยกพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522นะครับมาตรา 43 และมาตรา 157 เข้ามาปรับในคดีนี้ด้วยนะครับการเปรียบเทียบปรับที่ไม่ชอบนะครับคดีอาญาเนี่ยไม่เลิกกันนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 37 นะครับคดีเนี่ยครับก็อย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2559 นะครับการกระทำของจำเลยนะครับเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 อนุ 4 นะครับมาตรา 157 ต้องระวังโทษปรับนะครับตั้งแต่400 บาทถึง 1,000 บาทแต่ปัจจุบันนี้แก้ไขแล้วนะครับก็คือโทษปรับเนี่ยไม่เกิน 4,000 บาทนะครับส่วนความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 ซึ่งใช้ตัดสินอยู่ในคดีนี้นะครับต้องระวังโทษจำคุกเนี่ยไม่เกิน10 ปีนะครับและปรับเนี่ยไม่เกิน 20,000 บาทแต่ปัจจุบันนี้ก็แก้ไขเพิ่มโทษปรับนะครับเป็น 200,000 บาทแล้วนะครับและมาตรา 390 นะครับต้องระวังโทษจำคุกเนี่ยไม่เกิน1เดือนนะครับหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทแต่ปัจจุบันนี้ก็แก้ไขอัตราโทษค่าปรับนะครับเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทแล้วนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับแต่เป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับซึ่งต้องใช้กฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดนะครับลงโทษแก่จำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 นะครับพนักงานสอบสวนนะครับจึงไม่มีอำนาจเปรียบเทียบปรับจำเลยนะครับในความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ.
2522 นะครับมาตรา 43 อนุ 4 นะครับและมาตรา 157 นะครับซึ่งเป็นความผิดที่มีโทษเบากว่าความผิดฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้เสียหายนะครับรับอันตรายแก่กายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 390 นะครับเพื่อให้ความผิดทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งความผิดที่มีโทษหนักกว่าเนี่ยเลิกกันนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 37 ได้แม้พนักงานสอบสวนนะครับเปรียบเทียบปรับจำเลยไปแล้วก็ตามการเปรียบเทียบปรับนะครับย่อมไม่ชอบนะครับคดีอาญาเนี่ยไม่เลิกกันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 37 นะครับศาลล่างทั้งสองเนี่ยจึงมีอำนาจลงโทษจำเลยนะครับในความผิดฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้เสียหายนะครับได้รับอันตรายแก่กายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 390 ได้นะครับคดีเนี่ยครับพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องจำเลยต่อศาลนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 มาตรา 390 พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 นะครับ 157 มาตรา 162 และเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของจำเลยนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับให้การรับสารภาพในระหว่างพิจารณาครับนางบังออนเนี่ยมารดาของเด็กชายฉัตรมงคลผู้ตายนะครับยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยนะครับชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจำนวนเงินเนี่ย 135,300 บาทพร้อมด้วยอัตราดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันทำละเมิดจนกว่าจะชำระเสร็จแก่ผู้ร้องนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับให้การในคดีส่วนแพ่งว่าผู้ร้องนะครับได้เสียค่าใช้จ่ายในการปลงศพไปจริงนะครับแต่ผู้ร้องเนี่ยได้รับชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจากจำเลยไปแล้วจำนวนหนึ่งนะครับแล้วและรับเงินจากบริษัทผู้รับประกันภัยอีกจำนวนหนึ่งแล้วด้วยนะครับขอให้ยกคำร้องคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 นะครับมาตรา 390 พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 นะครับมาตรา 43 อนุ 4 157 นะครับการกระทำของจำเลยนะครับเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับให้ลงโทษฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 นะครับซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 นะครับจำคุก 4 ปีนะครับจำเลยเนี่ยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาครับมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 78 คงจำคุก 2 ปีนะครับให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ของจำเลยนะครับและให้จำเลยนะครับชำระเงินเนี่ย 85,000 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษานะครับจนกว่าจะชำระเสร็จแก่ผู้ร้องค่าฤชาธรรมเนียมในส่วนแพ่งนะครับให้เป็นพับคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยโดนศาลชั้นต้นตัดสินมาแบบนี้นะครับจำเลยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับจำเลยนะครับยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์ภาค2นะครับท่านเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำคุกนะครับ3ปีลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้วคงจำคุก1ปี6เดือนนะครับนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับโดยจำเลยนะครับขอให้ผู้พิพากษาซึ่งลงชื่อในคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค2นะครับอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับที่จำเลยฎีกาปัญหาข้อกฎหมายว่าเนื่องจากโจทก์นะครับฟ้องจำเลยต่อศาลในข้อหาความผิดฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเป็นอันตรายแก่กายและจิตใจนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 390 และตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 157 มาตรา 160 มาด้วยซึ่งข้อหาดังกล่าวเนี่ยมีส่วนที่เป็นละหุโทษนะครับเมื่อจำเลยเนี่ยเสียค่าปรับและผู้เสียหายเนี่ยไม่ติดใจเอาความกับจำเลยอีกต่อไปแล้วนะครับทำให้คดีอาญาเนี่ยระงับนะครับเมื่อข้อหาดังกล่าวเนี่ยเป็นอันเลิกกันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 37 จึงทำให้สิทธินำคดีอาญามาฟ้องระงับไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 39 นะครับการที่ศาลล่างทั้งสองเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 390 นะครับไม่ชอบนั้นเห็นว่าการกระทำของจำเลยนะครับเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 อนุ 4 นะครับมาตรา 157 ต้องระวังโทษปรับนะครับตั้งแต่ 400 บาทถึง 1,000 บาทส่วนความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับมาตรา 291 ต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน 10 ปีและปรับนะครับไม่เกิน 20,000 บาทและมาตรา 390 เนี่ยต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน 1 เดือนนะครับหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่เป็นกรรมเดียวนะครับเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทซึ่งต้องใช้กฎหมายบทที่มีโทษหนักสุดนะครับลงแก่จำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 นะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยจึงไม่มีอำนาจเปรียบเทียบปรับจำเลยนะครับจึงไม่มีอำนาจเปรียบเทียบจำเลยในความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ.
2522 มาตรา 43 อนุ 4 มาตรา 157 ซึ่งเป็นความผิดที่มีโทษเบากว่าความผิดฐานขับรถโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้เสียหายเนี่ยได้รับอันตรายแก่กายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 390 นะครับเพื่อให้ความผิดทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งความผิดที่มีโทษหนักกว่านะครับเลิกกันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 37 ได้นะครับแม้นพนักงานสอบสวนเนี่ยเปรียบเทียบปรับจำเลยไปแล้วก็ตามนะครับการเปรียบเทียบปรับย่อมไม่ชอบนะครับคดีอาญาเนี่ยไม่เลิกกันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 37 นะครับศาลล่างทั้งสองเนี่ยจึงมีอำนาจลงโทษจำเลยนะครับในความผิดฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้เสียหายนะครับรับอันตรายแก่กายตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 390 ได้ที่ศาลล่างทั้งสองนะครับพิพากษาลงโทษจำเลยมานั้นชอบแล้วฎีกาข้อนี้ของจำเลยฟังไม่ขึ้นนะครับพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำคุกจำเลยนะครับ2ปีลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 78 แล้วเนี่ยคงจำคุก1ปีนอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 2นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5211/2559 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับไม่มาเยียวยาท่านหรือคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับหรือบางครั้งเนี่ยท่านเรียกร้องกับคู่กรณีไปแล้วนะครับคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านเนี่ยน้อยเกินสมควรนะครับถ้าท่านติดขัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับลองติดต่อสอบถามมายังกับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยต้องหมั่นตรวจสอบเลยนะครับว่ารถท่านเนี่ยพรบนะครับขาดหรือไม่แล้วถ้าท่านมีรถนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาท่านไปเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินนะครับขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับแล้วก็ต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทนะครับคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยเราเนี่ยก็ยังมีประกันเนี่ยเข้ามารองรับนะครับก็ วันนี้ครับก็เลยนำเรื่องราวดีๆนะครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตนะครับนำเรื่องราวดีๆนำเกร็ดสาระความรู้ดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ครับขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ